สวัสดีค่ะคุณผู้ชายทั้งหลาย เรามีตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับคุณผู้ชายที่อยากใหญ่อยากยาว อยากอึดทน แข็งแรงและสู้ศึกตลอดทั้งคืน ใครที่จู่เล็กนะคะ อยากให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนจากกล้วยไข่เป็นกล้วยน้ำว้า เปลี่ยนจากกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยหอม เปลี่ยนจากแตงกวาเป็นมะเขือยาว ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ เพียงแค่ฉีดนะคะ คุณลูกค้า ฉีดวันละฟึดสองฟึดแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามันดีมากๆส่วนผสมนะคะ จากสารสกัดจากธรรมชาติโดไม่รู้ล้มม้ากระทืบโลง แล้วก็มีกวาวเครือแดงนะคะ ตัวนี้มันดีมากมันเลิศมาก ช่วยทำให้คุณจูใหญ่จูแข็งจูยาวจูน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะจากราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษราคาเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ให้ท่านชายนำไปลองใช้ดูนะคะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม ซื้อ สอง ขวดในราคา เก้าร้อย บาท ซื้อ สาม ขวดในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้เราคัดสรรมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว ใช้ไม่ยากแค่ฉีดและฉีดเข้าไป แค่นี้ง่ายๆจ้ะรีบสั่งซื้อนะคะ ก่อนที่ของจะขาดตลาด ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ